มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญหล่อฉีดนะครับ เหรียญหล่อ หลวงพ่อสงฆ์นะครับวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยแต่รุ่นนี้ไปออกวัดบางลึกนะครับ ปี 2522 นะครับหลังอัฐบริขารหลังพระปิดตาพระคาถานาจาริตินะครับ ออกแบบโดยนายช่างเกษมนะครับช่างมือทอง รุ่นนี้ถ้าที่พบเห็นก็มีเนื้อนวะนะครับแล้วก็เนื้อเงินนะครับต่อโค้ดตัวสัก นี่ มีโค้ดนะครับนี่โค้ดตอกชัดๆนะครับ รุ่นนี้ก็มีเสริมมากนะครับให้จำใบหน้าดีๆนะครับ นี่ใบหน้าต้องเป็นใบหน้านี้เท่านั้นนะครับ นี่นะครับใบหน้ายาวๆเนี่ยนะครับ นี่ก็ดูเนื้อนะครับเนื้อจะต้องเป็นเนื้อนวะนะครับ นี่แล้วก็มีการตอกโค้ดนะครับรุ่นนี้ เล่นหาที่มีโค้ดไว้ก่อนนะครับจบง่าย นี่นะครับเขียนหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ เป็นเหรียญหล่อฉลุนะครับสวย นี่ด้านหลังนะครับ เขียนว่าวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยชุมพรปี 2522 นะครับ นี่ต้องดูไว้เป็นเนื้อเขียวๆออกนวะไว้ก่อนนะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองนี่จบเลยนะครับ ต้องเป็นเนื้อนวะเท่านั้นนะครับ นี่หลังพระปิดตานะครับ นี่พระคาถานาชาลิตินะครับ รุ่นนี้ถ้าสวยๆนะครับก็หลักพันกลางๆนะครับเพราะว่าจำนวนสร้างเนื้อนวะสร้างแค่ 2,500 กว่าเหรียญนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับสร้างน้อยหายากนะครับ